ครับ วันนี้เฮามาเล่าค่าวสี่บทฮ่ำนางจมของต้านพญาพรหมกั๋นต่อนะครับ บทตี้ 1 นี่ก็ได้ไปอยู่ 18 ต๋อนนะ แล้วก็วันนี้มาเถิงต๋อนตี้ 19 โอ้ จ่มเหมือนนักแก่แล้ว <laughs> จ่มเถิงสี่บทว่า โอ้ เล่ายาวขนาดนั้น โอ้ อู้ไปอู้มานะ ปะโธ่ เล่าขี้เก่าขี้หลังพ่อง อะหยังพ่อง เศรษฐีพ่อง ล่องอะหยังพ่อง ไปเลย เฮาบ่ก่อยแล้วครับ ครับ ก็ได้กั๋นต่อนะ เฮาบ่ก่อยลักษณะก๋านเขียนค่าวของเปิ้นนี่ก่อนนะครับ ค่าวโบราณนะ เปิ้นก็เขียนมาจากอันค่าวหงส์หินนั่นแหละครับ หันก่อ อันเปิ้นก็เอาฉันทลักษณ์และอันหลักก๋านอะหยังต่างๆ จากค่าวหงส์หินนะมานะครับ หันก่อ หลักก๋านก็คือ เจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียว บาทหลังบาทหน้า หันก่อ มันจะทำหื้อวรรคตี้ 1 และวรรคตี้ 3 เนี่ย มันเป๋นอันสามกำเป๋นส่วนใหญ่ก่อนนะครับ หันก่อ อย่างเช่น วันในวันนี้ หันก่อ เพราะเขาหัน โอเคนะ หันก่อ อันนอกนั้นเป๋นสี่บท หันก่อ อันกระทั่งบัน ถ้าอธิบายความบ่ชัด เปิ้นก็อนุโลมหื้อเป๋นสี่ได้นี่นะ ฮ้อนอกฮ้อนใจ๋ อันนี้มันเป๋นกำศัพท์ม่วนนะครับ <laughs> มีเสียงเดิดนั้น อย่างมันเนี่ย จักรเหินเดินบิน อย่างมันเนี่ย ก็โอเคนะครับ มันก็คล้ายๆ กับกลอนแปดตลาดในภาคกลางนะครับ เปิ้นบอกว่า 1 บาทมันมีแปดกำ ถ้าอธิบายความบ่ชัด เปิ้นก็อนุโลมหื้อเป๋นเก้าได้นะ มา มันก็คล้ายๆ กั๋นนะครับ โอเคนะครับ เฮามากอยอันฉันทลักษณ์เลยนะครับ หันก่อ ค่าวของต้านพญาพรหมนี่เปิ้นก็เอาฉันทลักษณ์มาจากค่าวหงส์หินนั่นแหละครับ หันก่อ โอเคนะครับ หนึ่งบทมันมีอยู่สามบาทนะครับ บาท 1 บาท 2 บาท 3 หันก่อ อันนี้มันเป๋นบาท 3 ตี้มันค้างมาตั้งแต่อัน <laughs> บาทตี้แล้วนะครับ โอเคนะครับ หันก่อ เพราะว่ามัน <laughs> ยุบลงบาทกั๋นไปแล้ว มันเศษมานะครับ มันเศษมานะครับ มันหายไปบาท <laughs> มันเลยเศษกั๋นมานะครับ โอเคนะครับ หันก่อ ครับ แล้วต้านจะฮู้ได้ว่ามันเป๋นบาท 1 บาท 2 บาท 3 นะครับ หันก่อ ก็ดูต๊ายวรรคนี่ เนี่ย โอเคนะครับ หันก่อ ดูกำต๊ายวรรคเนี่ย นั่น เป๋นเสียงตรี ตรียาว หันก่อ อันนี้ก็คือบาท 3 ครับ <laughs> เนี่ย หันก่อ อันนี้ลอ อันนี้วัน วันเสียงสามัญนะครับ หันก่อ อันนี้ก็คือบาท 1 <laughs> เนี่ย มันเนี่ย เฮาผ่อแค่อี้ก็ฮู้แล้วนะครับ หันก่อ อันนี้ลอ อันนี้ปิ้น เสียงโทพิเศษโทเมืองไง ปิ้น อันนี้มันเป๋นบาทก้อม ค่าวก้อม หันก่อ เนี่ย ได้ หันก่อ เป๋นบาทตี้ 2 หันก่อ <laughs> ได้ หันก่อ หนึ่ง สอง สาม หันก่อ อันลุ่มนี่ลอ อันลุ่มนี่โป๊น หันก่อ เนี่ย โป๊น เสียงตรี หันก่อ เนี่ย โป๊นกับอัน เสียงตรี มาเสียงตรีก็ป๊น ก็เป๋นบาทตี้สาม หันก่อ นะ ก็เยียะดูง่ายๆ อะนะ โอเคนะ หันก่อ บาทนึ่ง บาทสอง บาทสาม หันก่อ อันนี้ก็คือบาทสามป๊นมา วันนี้เฮาจะขึ้นบาทสามก่อนนะครับ หันก่อ ปกติแล้ว 1 บาทมันจะมีอยู่สี่วรรคนะครับ กำต๊ายวรรคนะ เปิ้นจะก๋ำหนดเสียงไว้หื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ จะไปเขียนกั๋นไปเลยบ่ได้นะครับ ครับ เฮาบ่ก่อยแล้วครับ อันวรรคตี้นึ่งของบาทตี้สามเนี่ย เปิ้นบอกว่าลงด้วยเสียงสามัญก็ได้ จัตวาก็ได้ ใจ๋เป๋นเสียงจัตวาครับ <laughs> โอเคนะครับ อันวรรคตี้สองนี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง เอ้า เอ้า เสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ อันวรรคตี้สามนี่ลงด้วยเสียงสามัญครับ เงิน หันก่อ นี่แน่ๆ เสียงสามัญ โอเคนะครับ วรรคตี้สี่ลงด้วยเสียงตรีครับ นอน <laughs> เนี่ยได้ไป 1 บาทนะ นี่คือฉันทลักษณ์นะครับ <laughs> อย่าไปเขียนกั๋นไปเลยก็บ่ได้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปบาทตี้นึ่งนะครับ บาทตี้นึ่ง วรรคตี้นึ่ง บาทตี้นึ่ง มันก็เหมือนอันวรรคตี้นึ่ง บาทตี้สามนะ อันเดียวกั๋นนะครับ หันก่อ หลักก๋านอันเดียวกั๋น คือเปิ้นหื้อได้สองเสียงนะครับ สามัญก็ได้ จัตวาก็ได้ โอเคนะ ไก๋เป๋นเสียงจัตวาแล้ว โอเคนะครับ หันก่อ วรรคตี้สองลงด้วยเสียงตรีครับ หันก่อ อัน จาน เป๋นเสียงตรียาว โอเคนะครับ หันก่อ ตรียาว ตรีสั้นก็ได้นะครับ หันก่อ แต่ต้องนับแบบอันเสียงแบบไตยวนเจียงใหม่นะครับ อย่าไปเอาไตลื้อมาป๋อมปนนะครับ หันก่อ อันวรรคตี้สามเนี่ยลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง ย่อ ย่อนะครับ ย่อ แดกย่อ แล้วก็วรรคอันตี้สี่ลงด้วยเสียงสามัญครับ หันก่อ หันก่อ ก่อนจะลงสามัญนะ อันตั๋วหน้าของไอ้ตั๋วสุดท้ายเนี่ย อันกำนี้เปิ้นมีสองเสียงนะครับ หันก่อ หันก่อ เปิ้นมีสองเสียงเต้าอั้นนะ ของต้านพญาพรหมมีเสียงเนี่ย สามัญ สามัญ แล้วก็จัตวาสามัญเต้านั้นนะครับ เหมือนอันเนี้ย เนี่ย เหมือนตังอันต๊ายวรรคตี้นึ่ง วรรคตี้นึ่งของบาทตี้นึ่ง บาทตี้สามเนี่ย หันก่อ จัตวาก็ได้ สามัญก็ได้ อันนี้ นี่ อันเดียวกั๋นนะครับ หันก่อ เนี่ย หันก่อ อันนี้ก็เหมือนกั๋น หันก่อ เปิ้นมีสามัญ เนี่ย กู้นี้นะ สองตั๋ว อัน <laughs> วรรคตี้สี่ของบาทตี้นึ่งเนี่ย เปิ้นมีสามัญ สามัญ หรือจัตวาสามัญเต้านั้นนะครับ ของต้านพญาพรหม บ่เจื้อไปเปิดผ่อนะครับ ค่าวสี่บทของต้านพญาพรหมนะครับ อันต่อไปนะครับ ต่อไปก็คือบาทตี้สอง ก็บาทก้อม ค่าวก้อมนะครับ สาวรับเจ๊า กี่ข้าวหมากก๋อง บ่าวเตียวกอง กี่จี้กี่ตุ้ง กี่จี้กี่น้อยนะครับ สาวรับเจ๊า เสียงตรีครับ หันก่อ ในวันนี้ นี้ก็เสียงตรียาว หันก่อ ตรียาวนะครับ ก๋านนับเสียงตรีนั้นต้องนับแบบอันเสียงของไตยวนเจียงใหม่นะครับ อย่าไปเอาเสียงไตลื้อมาป๋นนะครับ อันต่อไปวรรคตี้สอง ลงด้วยเสียงจัตวาครับ กั๋น กั๋น หันก่อ วรรคตี้สามลงด้วยเสียงสามัญครับ นัน นัน โอเคนะครับ นัน โอเคนะครับ อันวรรคตี้สี่นี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง ปิ้น โอเคนะครับ อันเนี้ยมันได้ไปแล้ว อ้ำบาน อ้ำบาน หันก่อ อันต๊ายวรรคตี้นึ่งของบาทตี้สาม ลงด้วยเสียงสามัญหรือจัตวา หัน เป๋นเสียงจัตวา โอเคนะครับ วรรคตี้สองลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง หิน หิน หันก่อ หินนะครับ วรรคตี้สามลงด้วยเสียงสามัญครับ บิน บิน โอเคนะครับ ได้มา ได้ อันนี้คือฉันทลักษณ์นะครับ ฉันทลักษณ์ หันก่อ ฉันทลักษณ์ อันนี้ค่าว หันก่อ บาทตี้นึ่ง บาทตี้สอง บาทตี้สาม อันนี้บาทตี้สาม โอเคนะครับ หันก่อ เนี่ยมันค่าว หันก่อ มาอันตั๋วสีชมพูตี้หมายไว้หื้อเนี่ย เปิ้นอันก๋ำหนดเสียงไว้หื้อตั้งแต่โบราณน่ะ ตั้งแต่ค่าวโฮงเฮียนปู๊นมานะครับ ต้านพญาพรหมเปิ้นก็จ๋ำจื้อมาเอาอย่างเงี้ยนะ หันก่อ ต้านเขียนค่าวก็ดูเอานะครับ บ่ใจ้ว่าอันลงอะหยังก็ได้ บ่ใจ้นะครับ ค่าวอะ ครับ อย่าไปหื้อมันเสียอันฉันทลักษณ์ของค่าวล้านนาไปนะครับ มันจะบิดเบี้ยวนะครับ ครับ ต้านฮู้แล้วฉันทลักษณ์มันเป๋นอย่างอี้นะครับ แล้วก็ต้านฮู้ก็ว่าเปิ้นฮ้องว่าค่าวมันเพราะเหตุใดครับ <laughs> ครับ มันก็เพราะเหตุนี้นะครับ เปิ้นจะเอากำต๊ายของแต่ละบาทแต่ละบาทเนี่ย กำต๊ายของแต่ละบาทแล้วไปโยงกับอันต๊ายวรรคตี้สองของบาทต่อไปนะ หันก่อ โยงกั๋นก็คือสัมผัสสระนะ หันก่อ เนี่ย โยงกั๋นสัมผัสสระนะ หันก่อ โยงกั๋นไปเรื่อยๆ นะครับ มีกี่บาทกี่บาทก็ต้องโยงกั๋นหมดครับ หันก่อ ยาวเหมือนเจื้อกค่าวไปเลย หันก่อ โอเคนะครับ เอาไว้ไล่ก่อยแล้ว หันก่อ อันนี้ อันเนี้ย ต๊าย อันกำต๊ายของบาทตี้สามเนี่ย นั้น เปิ้นก็มาก้องกับจ๊าน <laughs> ต๊ายวรรคตี้สองของบาทตี้นึ่งเนี่ย ก้องกั๋นก็สัมผัสสระอัน สระอัน <laughs> โอเคนะครับ กำต๊ายของอันบาทอันตี้นึ่งเนี่ย วัน เปิ้นก็มาก้องกับกั๋น นี่เนี่ย ก็คือสัมผัสสระกั๋นนะ สระอัน สระอันน่ะ หันก่อ กำต๊ายของอันบาทตี้สองเนี่ย บาทก้อมเนี่ย ปิ้นเนี่ย เปิ้นก็มาก้องกับหิน หันก่อ กับอันบาท วรรคตี้สองของบาทตี้สามเนี่ยนะ หินปิ้น <laughs> สระอิน สระอิน เนี่ย โอเคนะครับ <laughs> มันก็เป๋นเอี้ยครับ หันก่อ เปิ้นเอาก๊องออกไปเรื่อยๆ ยาวมันเจื้อกค่าวอะ เมินๆ ไป ไอ้เจื้อกเปิ้นบ่ฮ้องแล้ว เปิ้นฮ้องว่าค่าวบ่ได้นะ บ่ได้ฮ้อง ฮ้องค่าว <laughs> โอเคนะครับ <laughs> เอาละ ละ ต้านฮู้แล้วนะครับ ระหว่างบาท เปิ้นจะเอาอันสระไปก๊องกั๋นนะครับ บางเตื้อเปิ้นจะมีก๊องแบบอันสัมผัสเลือนก็ยังมีนะครับ ของต้านพญาพรหมเนี่ย แต่ก็มีน้อยนะครับ น้อยกว่าค่าวหงส์หินนะครับ สัมผัสเลือนนะครับ โอเคนะครับ ถ้าหันแล้วก็จะบอกนะครับ อันเฮามาอู้เถิงอัน และวรรคระหว่างวรรคเป๋นจะใดกั๋นครับ หันก่อ เอาอู้เป๋นกู้เป๋นกู้ไปนะครับ วรรคตี้นึ่ง วรรคตี้สองนะ กู้ตี้นึ่งนะครับ วรรคตี้สอง วรรคตี้สาม กู้ตี้สองนะครับ วรรคตี้สาม วรรคตี้สี่ กู้ตี้สามนะครับ หันก่อ เฮาเป๋นกู้เป๋นกู้ไป เอาวรรคตี้นึ่ง วรรคตี้สองของแต่ละบาทเนี่ย ตึงหมดนะครับ เฮามาอู้เถิงค่าวหงส์หินก่อนนะครับ ค่าวหงส์หินนะ เปิ้นจะอัน วรรคนึ่งวรรคสองนี่เปิ้นจะเน้นหื้อมันสัมผัสแบบเนื้อเรื่องไปก่อนนะครับ เปิ้นบ่ใจ้เอาสระไปก๊องกั๋นนะครับ หันก่อ เปิ้นบ่หื้อสระไปก๊องกั๋น แต่ของต้านพญาพรหม เปิ้นก็พยายามหื้อมันอันเน้นหื้อมันอันสัมผัสสระหื้อน้อยนะครับ หันก่อ ก็ประมาณกึ่งๆ <laughs> อาจจะเป๋นอย่างนั้นนะครับ เฮามาไล่ก่อนนะครับ ฮ้อนอก ฮ้อนใจ๋ อันนี้ฮ้อนกับฮ้อนเนี่ย มันเป๋นกำเซาะ กำซ้ำม่วนนะครับ ฮ้อนอกฮ้อนใจ๋ เหมือนไฟ ไฟ ไฟ เพเนี่ย สระไอ สระไอ หันก่อ อันนี้คือสัมผัสสระนะครับ หันก่อ อันพญาพรหมมันก็เน้นหื้อน้อยนะครับ หันก่อ เหมือนไฟวูบไหม้วูบเอา หันก่อ นะ หันก่อ อันนี้เน้น อันนี้สัมผัสสระนะครับ หันก่อ อันต่อไปแล้วครับ บ่ใจ้คนไก๋ปี้ไก่ หันก่อนะ ไก่กับไก่ หันก่อนะ สระไอ สระไอเหมือนกั๋น หันก่อ หันก่อ พญาพรหมก็เน้นหื้อน้อยนะครับ หันก่อ แต่เปิ้นบ่ใจ้หื้อเน้นแล้วมันบ่ใจ้เอาเนื้อเรื่อง บ่ใจ้หื้อมันเนื้อเรื่องมันบิดเบี้ยวไปนะครับ หันก่อ ต้องเอาเนื้อเรื่องมันแบบเข้ากั๋นนะ ปี้ไก่น้องไก่ คนไก๋ปี้ไก่ อันนี้เนี่ยมันเนื้อเรื่องมันเข้ากั๋นนะครับ <laughs> โอเคนะครับ อันต่อไปแล้วครับนะ ในวันนี้ ซ้ำผิด เถียงกั๋น <laughs> อันนี้แบบค่าวหงส์หินนะ หันก่อ อันนี้แบบอันสัมผัสแบบเนื้อเรื่องนะครับ หันก่อ หันก่อ นี่ครับ ซ้ำผิด หันก่อ มันมีสระอี สระอีตรงนี้เลย หันก่อ โอเคนะ หันก่อ อันนี้ก็ถือเป๋นก๋านสัมผัสแบบเนื้อเรื่องนะครับ อันนี้ลอ เพราะเขาหันปีกบางหางหิน หันก่อ ปีกบาง หันก่อ มันมีสระอัน สระอันเนี่ย อันนี้ก็สัมผัสแบบอันเนื้อเรื่อง แบบหัวค่าวหงส์หิน หันก่อ ก็ประมาณ สองกู้ หันก่อ อันนี้ก็สัมผัสสระสองกู้ หันก่อ ก็ประมาณ 50% นะครับ หันก่อ <laughs> เปิ้นก็จะอันเน้นกว่าอันค่าวหงส์หินมาสักหน้อยนะครับ โอเคนะครับ ท่านเนี่ยผม อันต่อไปวรรคตี้สองและวรรคตี้สามนะครับ เอาวรรคตี้สองและวรรคตี้สามของแต่ละบาทเนี่ย เอาบาทตี้สามนี่ก่อน หันก่อ ปกติแล้วอันสามตั๋วเหลียว อันวรรคตี้สามเนี่ย จะต้องทำหน้าตี้เป๋นสามตั๋วเหลียวนะครับ หมายสาม พอดีมันเป๋นสี่ <laughs> โอเคนะครับ เนี่ย อันต๊ายของวรรคตี้สามจะต้องเหลียวมาแบบนั้น นั่นเนี่ย มาหาต๊ายตี้สอง วรรคตี้สองเนี่ย อันสำหรับในวรรคตี้สามเนี่ย เปิ้นบอกว่าหื้อเหลียวแบบสระก็ได้ หรือเหลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้ โอเคนะครับ ถ้าสระก็สระเอา สระเอานะครับ มันลงด้วยเสียงสามัญนะครับ หันก่อ อันตี้มันลงเงิน <laughs> มันบ่ใจ้อันสระเอา สระเอาก็ มันเป๋นเหลียวแบบเอาเนื้อเรื่องเป๋นใหญ่ครับ เอาเนื้อเรื่องเป๋นใหญ่นะครับ เพราะเขาทวงเงินน่ะ เงินเหลียวมาหาเอา หันก่อ โอเคนะครับ หื้อได้สองแบบนะครับ ท่านจะเหลียวแบบใดก็ได้นะครับ โอเคนะครับ อันต่อไปนะครับ วรรคตี้สองและวรรคตี้สามของบาทตี้หนึ่งเนี่ย บาทตี้หนึ่งนะครับ อันนี้ก็หลักก๋านเดียวกั๋นกับไอ้วรรคตี้สอง วรรคตี้สาม บาทตี้สามนะ อันเดียวกั๋นนะ หันก่อ จะเหลียวแบบสระก็ได้ เหลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้ ย่อ เหลียวมาหาจั๊นเนี่ย อันนี้จะต้องเป๋นเสียงโทพิเศษนะครับ วรรคตี้สามของอันบาทตี้หนึ่งเนี่ย เสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับ ย่อ เหลียวมาหาจั๊น โอเคนะ หันก่อ หันก่อ อันนี้เหลียวแบบเนื้อเรื่อง <laughs> บ่ต้องเอาอัน มาจ๋าแดกนั่นตังวัน มันมาแจ๋ มันจ๋ำเป๋นนะ หันก่อ เปิ้นบ่เอาอันอัน อันอัน แปลกอย่างอั้นตึงวัน <laughs> จ๋าแดกย่อตึงวัน โอเคนะ อันนี้เหลียวแบบอันเนื้อเรื่องนะครับ โอเคนะครับ ได้สองแบบนะ ได้สองแบบนะครับ ต่อไป อันวรรคตี้สองและวรรคตี้สามของบาทก้อมเนี่ยครับ สาวรับเจ๊าเข้ามากองบ่าวเตียวกอง ไอ้จิ๊กนะก็ต้องไปเนาะ ไอ้กองเหลียวมาหากองเนี่ย ปกติแล้ววรรคตี้สามจะต้องทำหน้าตี้เป๋นเหลียวมาหาแบบสระนะครับ หันก่อ อันนี้เน้นนะครับ เน้นหื้อมันเหลียวแบบสระนะครับ นั้นเหลียวมาหากั๋นเนี่ย เนี่ย ต๊ายวรรคตี้สามเนี่ย เหลียวมาหากั๋นเนี่ย แบบสระนะครับ เน้น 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 ไม่ใช่บังคับนะครับ <laughs> เน้นนะครับ เน้น มันมีข้อยกเว้นอยู่ว่านะครับ ว่าถ้าไอ้นั้นเนี่ย นั่น มันเป๋นเสียงอื่นไปเหีย เป๋นหนัน <laughs> เป๋นนัน เป๋นนั่น เอาละ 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 มันจะอยู่ตะนิ่มได้ละ <laughs> เพราะว่าอันต๊ายวรรคตี้สามของบาท อันบาทตี้สองเนี่ย อันเนี้ย ต๊ายวรรคตี้สามของบาทตี้สอง เปิ้นกำหนดไว้แล้วมันเป๋นเสียงสามัญครับ มันต้องนันนะ หันก่อ ถ้าเป๋นหนัน จะต้องเอาไปไว้ตังหน้าปู๊น หันก่อ <laughs> จะต้องเอามันเป๋นหัวหื้อโยงไปตังหน้าปู๊น หันก่อ แล้วก็เอาลงในเสียงอันสามัญกำใดก็ได้ หันก่อ ตี้มันเป๋นเสียงสามัญน่ะ ก็ตี้มันอู้ฮู้เรื่องกั๋นนะ มันเป๋นแต่งเป๋นหัวหื้อโยง หันก่อนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ อันนี้ก็เหมือนกั๋น อันนี้อันบาทสามเนี่ยก็เหมือนกั๋น เหลียวแบบสระก็ได้ เหลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้ บิน เหลียวมาหาหิน เออ อันนี้เหลียวแบบสระได้ไหม บินบินหินหิน <laughs> โอเคนะครับ อันต่อไปวรรคตี้สามและวรรคตี้สี่นะครับ วรรคตี้สามและวรรคตี้สี่ สำหรับวรรคตี้สามและวรรคตี้สี่ของบาทตี้หนึ่ง แล้วก็บาทตี้สามเนี่ย เมื่อ 100 ปี๋ตี้แล้วนี่เปิ้นถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะครับ เออ เปิ้นถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะครับ หันก่อ เมื่ออันสมัยโฮงพิมพ์ป้อเรืองเมืองใจ๋นะ <laughs> เปิ้นพิมพ์ติดๆๆๆ กั๋นนะครับ เออ หันก่อ เปิ้นถือว่าวรรคเดียวกั๋น เพราะว่าเปิ้นอันถือว่ามันสองตั๋วหลังเนี่ย มันจะอาจไปสัมผัสอันสามตั๋วหน้าได้ หรือสี่ตั๋วหน้าเนี่ย ด้วยสระหรือด้วยอักษร โอเคนะ หันก่อ อย่างเฮามาดูตั๋วลุ่มเนี่ย หันก่อ เนี่ย บาทตี้สามตั๋วลุ่มเนี่ย จ๊างเหินดินบิน บิน บอนะครับ บอโป๊เนี่ย บินกับบอเนี่ย มันปอ บอบอ บอบอนะฮะ อันนี้มันเป๋นก๋านสัมผัสสระนะครับ หันก่อ เออ สัมผัสอักษรนะครับ อักษร มันเป๋นบอบอนะ เป๋นบอบอ อักษรกู้นะ โอเคนะครับ อันนี้มันเป๋นอย่างมา เป๋นเหตุผลตี้เปิ้นถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะ แต่ปัจจุบันนี้เปิ้นได้แยกกั๋นหื้อมันเป๋นอัน แยกเขาออกจากกั๋นเป๋นสองวรรคสองวรรคนะ มันก็เลยทำหื้อมัน อันแต่ละบาทแต่ละบาทมันมีสี่วรรคสี่วรรคหมดนะครับ เหมือนปัจจุบันตี้เฮาหันเนี่ย เพราะว่าอัน <laughs> ต๊ายวรรคตี้สามของบาทตี้สามเนี่ย เปิ้นบอกว่าลงด้วยเสียงสามัญ <laughs> มันมีฉันทลักษณ์ของเปิ้นไง อันต๊ายวรรคตี้สามของบาทตี้หนึ่งเนี่ย เปิ้นบอกว่าลงด้วยเสียงอันโทพิเศษโทเมืองเนี่ย <laughs> มันมีฉันทลักษณ์ของเปิ้นนะครับ โอเคนะครับ ต้านคงเข้าใจ๋นะครับ <laughs> อันต่อไปวรรคตี้สามและวรรคตี้สี่ของบาทก้อมเนี่ย บาทก้อมเนี่ย อันนี้ก็ใจ๊หลักก๋านตังหน้าเพียงไหนมา ก็เน้นหื้อมันสัมผัสแบบเนื้อเรื่องกับอันสัมผัสสระมันกึ่งๆ ได้กึ่งๆ เนื้อ ได้กึ่งๆ นะ ของพญาพรหมเนี่ย โอเคนะครับ อันนี้นั้น อันนี้มันบ่มีนั้น บ่มีอัน อัน มันก็เป๋น เอาแบบค่าวหงส์หินไป เออ เนี่ย มาเป๋นเนื้อเรื่องไป โอเคนะครับ ได้สองอย่างนะครับ ครับ ต้านฮู้แล้วนะครับ มาก๋านสัมผัสนอก สัมผัสใน สัมผัสระหว่างบาท ระหว่างวรรค เออ ตรงไหนตี้เปิ้นอันเป๋นสำคัญตรงไหน จี๊หื้อดูหมดแล้วนะครับ หันก่อ แต่ก็ยังว่านะ อันพญาพรหมเปิ้นก็ยังได้เอาหลักก๋านอันเขียนค่าวของอันค่าวหงส์หินนะ ตี้พยายามจะหื้อมันมื่นลื่นไหลนะ <laughs> เปิ้นพยายามเอามาใส่อยู่นะครับ หันก่อ ก็คือนะครับ อันแรกก็คือมีสามสี่อย่างนะครับ อย่างอันแรกก็คือเอกส่งนะครับ เปิ้นจะเน้นเอกส่งนะครับ หันก่อ ก็คือเอกส่งนะ ก็เปิ้นอันประหารเสียงตรีอยู่ตี้ไหน หันก่อ เนี่ย เสียงโทพิเศษอยู่ตี้ไหน หันก่อ เนี่ย เปิ้นจะพยายามหาเอกส่งเข้าไปใส่แล้วก็ หันก่อ หันก่อ พยายามเอกส่งใส่นัก เปิ้นหันอยู่ตี้ไหนบ่ได้ พยายามใส่เอกส่งติ๊กๆ เอาหื้อได้นะครับ หันก่อ มันบ่ได้ก็บ่เป๋นหยังนะครับ แต่พยายามใส่หื้อได้มันนักๆ <laughs> อันเอกส่งนั้นมันมีอยู่สี่แบบนะครับ ก็คือไม้เอกเสียงเอกนะครับ ไม้เอกเสียงโท แล้วก็เสียงเอก แล้วก็เสียงโทนะ สี่แบบนะครับ เดี๋ยวเฮาไปไล่ก่อนนะครับ อันตี้สองนั่นก็คือกำตี้มันเป๋นอันอักษรตั๋วเดียวกั๋นนะ สองตั๋วติดกั๋นนะ หันก่อ นะ หันก่อ อันพยายาม ถ้ามันมีนักๆ ก็อันใส่นักๆ หันก่อ นะ มันก็คืออักษรสองตั๋วติดกั๋นนะ ก็หันก่อ บ่หันเว้ย <laughs> ก็เดี๋ยวหันแล้วก็จะบอกนะครับ อันตี้สามนั่นก็คือกำตี้มันเป๋นอันสระกู้นะครับ หันก่อ อย่างเช่น มาจ๋า นะ มากับจ๋า สระอากับสระอา หันก่อ โอเคนะครับ หันก่อ หรือว่าตังวัน อันนี้เป๋นก๋านสัมผัสเรือนนะครับ โอเคนะครับ หันก่อ อันตี้สี่ก็กำซ้ำม่วนนะครับ หันก่อ เนี่ย กำซ้ำม่วนอย่างของต้านพญาพรหม หันก่อ ฮ้อนอกแล้วก็ฮ้อนใจ๋ นะ ไปปู๊นไปเพ ฮ้อนอกฮ้อนใจ๋ หันก่อ อันนี้คือสัมผัสภายในวรรคนะครับ หันก่อ หันก่อ บางทีก็เป๋นซ้ำนอกวรรคก็มีนะครับ ต่างวรรคก็มีนะครับ ซ้ำต่างวรรค โอเคนะ หลายวรรคก็มีนะ สามซ้ำก็ยังมีนะ ของต้านพญาพรหมนะ เฮามาไล่ก่อนนะครับ หันก่อ ฮ้อนอกฮ้อนใจ๋ ตึงฮ้อน ฮ้อนอกแล้วก็ฮ้อนใจ๋นี่มันเป๋นอัน เปิ้นฮ้องว่ากำซ้ำม่วนนะ <laughs> ฮ้อน ฮ้อนมันมีสองกำ หันก่อ <laughs> มันซ้ำ มันซ้ำ <laughs> แต่มันซ้ำม่วนนะ <laughs> มันซ้ำม่วน <laughs> ฮ้อนอกฮ้อนใจ๋ เนี่ยมันม่วนนะ <laughs> เหมือนไฟวู่อ้าวอ้าว มาเอาเนี่ยมันเสียงโทพิเศษไหม วู่เนี่ยมันเป๋นไม้เอกเสียงโทนะก็ไม้เอกเสียงโท วู่ แล้วก็เอ้า <laughs> มันก่อนจะลงเอ้าแล้วก็วู่ เอ้า <laughs> มันม่วนนะครับ มันม่วนนะครับ มันจะทำค่าวมันไปลด ลด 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 เมื่อไหร่นะ ก็เพราะเขาทวงเงิน <laughs> เรื่องนั้น นั้นมันเสียงตรีไหม <laughs> เปิ้นก็เอาเรื่องเนี่ย เรื่องมันเป๋นไม้เอกเสียงโทนั่นก็เนี่ย เต้ากับวู่เนี่ย วู่ เรื่อง ลู่ วู่ เรื่องเนี่ย เรื่องมันเป๋นไม้เอกเสียงโทนะ ส่งนั้น <laughs> โอเคนะ หันก่อ ต้านหันยังครับ หันก่อ อันนี้ลอ บ่ใจ้ อันนี้บ่ใจ้เอกส่งนะ <laughs> อันนี้ใจ้เนี่ยมันเป๋นเอกส่งด้วยกั๋น อันตึงกู้นั่นแหละเอกส่ง หันก่อ บ่ใจ้คนไก่แล้วก็อัน ปี้ไก่ คนไก่แล้วก็ปี้ไก่ แม่นไหม ปี้ไก่ อันไก่เนี่ยมันเสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับ อันปี้เนี่ย ปี้เนี่ยมันเป๋นนี่ ตั๋วปะไม้กี่ไม้ยอ ไม้เอกนะครับ ไม้เอกเสียงโทนั่นก็นะ ส่งไก่ หันก่อ อันจ๊านมันเสียงตรี น้องเสียงตรี มันมีอย่างส่งเพ เปิ้นก็เอาปี้เนี่ยส่งตึงไก่ ส่งตึงน้อง ส่งตึงจ๊าน ปี้ไก่น้องจ๊าน <laughs> เนี่ยมันม่วนนะ เอาเอกใส่ก่อนนะครับ หันก่อ มาจ๋า อันนี้สระอากับสระอาก็อันนั้นแหละ อันนั้นแหละ มากับจ๋านะก็มาจ๋า สระอากับสระอานะ สระอา สระกู้นะครับ แดกย่อ ย่อมันอันเสียงโทพิเศษโทเมือง แดกเนี่ยมันเป๋นเสียงเอก <laughs> หันก่อ เป๋นเอกส่งนะครับ หันก่อ เดก แดกเนี่ยหันก่อ เป๋นเอกส่งนะครับ เอกแดกย่อ แล้วก็ตังวันนะ หันก่อ อันสองตั๋วสุดท้าย อันของบาทตี้ 1 เนี่ย หันก่อ ของต้านพญาพรหมเปิ้นจะมีสองเสียงเต้าอั้นนะครับ หันก่อ สามัญ สามัญ หรือจัตวาสามัญเต้านั้นนะครับ หันก่อ บ่าเดี่ยวนี้ขาเขียนกั๋นไปเรื่อยเนาะ <laughs> บอกหื้อฮู้ได้นะครับ ต้านก็ไปเขียนค่าว ถ้าต้านจะเอาแบบพญาพล ต้านต้องลงบังคับนะครับ บังคับมันเหมือนกับไอ้กะโลงอะ กะโลงเปิ้นบอกเอก 7 โท 4 อะ <laughs> เอก 7 โท 4 มันบังคับเลย หันก่อ อันนี้ก็ต้องบังคับ หันก่อ สามัญ สามัญ จัตวาสามัญเต้านั้น อันนี้เนี่ยเป๋นจุดบังคับของต้านพญาพรหมนะครับ โอเคนะครับ อันต่อไปนะครับ ในวันนี้ <laughs> เนี่ย ในวันนี้มันหาเอกส่งบ่ได้ไหม อันนี้มันบ่มีเอกส่งก็เว้นไปพ่องนะครับ หันก่อ แต่พยายามใส่มันนักๆ นะ ตังพวกนั้นตี้มันมาผ่านมา ซ้ำผิดเถียงกั๋น มีเสียงเดือดนัน เสียงเดือดนัน ปานเฮือนจักปิ้น ปิ้น เสียงโทพิเศษหันก่อ ปานเฮือนจักปิ้น อันนี้ก็บ่มีเอกส่ง หันก่อ ตึงหมด หันก่อ ตึงหมดแล้วบ่มีเอกส่งเลย หันก่อ โอเคนะ เปิ้นก็เว้นไปพ่อง หันก่อ เปิ้นมีตั้งลวดลายตั้งเยอะแยะไปหมดเลย หันก่อ เอา โอเคนะครับ วันนี้เฮาก็มาเล่าค่าวโฮงเฮียน กำจ่ม กำ <laughs> แซ่ม กำเล่าขี้เก่าขี้หลัง ว่านางจ่มพ่อง อะหยังพ่อง <laughs> ก็ว่ากั๋นไปเลยนะครับ ครับ ครับ ขอจิบน้ำหน่อยนะครับ ครับ ต่อนะครับ เอาจ่มต่อนะครับ ต้านพญาพรหม เพราะว่านางจ่มมันหนีไปแล้ว <laughs> เขียนอันนั้นเนี่ย เขียนค่าวเนี่ย ตุ้ยไปนะครับ สี่บทนะครับ แล้วก็มีคนเปิ้นคัดลอกกั๋นไว้นะครับ <laughs> ลอกกั๋นมาไว้เป๋นชุด เป๋นชุด เป๋นชุดนะครับ หันก่อ ฮ้อนอกฮ้อนใจ๋ สำม่วนนะครับ สำม่วนนะครับ เหมือนไฟวู่เอ้า เพราะเขาทวงเงินเรื่องนั้น บ่ใจ้คนไก๋ ปี้ใก้น้องจ๊าน มาจ๋าแดกย่อตังวัน ในวันนี้ซ้ำผิดเถียงกั๋น มีเสียงเดือดนัน ปานเฮือนจักปิ้น เพราะเขาหันปีกบางห่างหิ้น จักเหินเดินบินบ่ป๊น กำเก่ากำหลัง อันนี้ก็เป๋นกำสำม่วนนะ กำกับกำนะ กำเก่ากำหลัง เขามาเล่าค้น จ๋าว่าหื้อหลายแสง ว่าข้าน้องนี้ ขี้คร้านหุงแก๋ง บ่แป๋งงายแลง ตักน้ำต๋ำข้าว บ่ใค่ตักต่ำ ตำตั๋วเป๋นเจ้า เขานินตาว่าน้อง บ่สู้เย็นหู จู้จี้จ่มฟ้อง บ่มีหว่างอันใจ๋ดี กำดังนี้ เจ้าแว่นตองสี ไขว่าตี้ ปี้จ๋ำจื้อได้ <laughs> ครับ ยังบ่จบเลยนะครับ กำจ่มของต้านพญาพรหมน่ะ เปิ้นยังมีแถม บทตี้ 1 นี่มัน บทตี้ 1 ก็ยังบ่จบเลยนะ <laughs> ยังแถมหลายต๋อนอยู่นะ <laughs> ปู๊นมันมีสี่บทนะ กว่าจะจบเนี่ย จ่มเมินนะแกนะครับ ครับ วันนี้เอาแค่นี้ วันแค่นี้ก่อนนะครับ